สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับ กับผม เอ เค เอ เม่ามาโม สเตตัส กินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม วันนี้เราอยู่กับหุ้น GUNKUL นะครับ วันนี้นะครับผมเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือน ห้า นะครับ สองห้าหกห้า นะครับผม วันนี้ครับ เซตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสามจุดสามสี่ นะครับผมติดลบลงมา เก้าจุดสี่สี่ จุดนะครับผมคิดเป็น ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เซต Index นะครับผม GUNKUL ครับ part ที่แล้วอ่าน่าจะเป็น part รวมนะครับผม อ่านี่ครับอย่างเส้นสีฟ้าดูตรงเมาส์ผมนะฮะเนี่ยที่ปึ๊บผมบอกว่า GUNKUL เนี่ย อ่า ยังไงซะก็ต้องลงมาทำ อ่า คลื่น C แน่นอนนะครับผม แล้ววันนี้ครับเขาก็ได้ลงมาจริงๆด้วยนะครับผม นะ อ่าน่าจะเป็น part รวมนะครับผม อ่าน่าจะเป็นสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมที่รวมกับถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะรวมกับพวก อ่า พี เอส ที ซี พี ที ซี อ่ะ แล้วก็จะมีGUNKULอีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่ผมบอกว่าเฮ้ยต้องลงมาแน่ๆนะครับผมแล้วเขาก็ลงมาจริงๆนะครับ แนวรับที่เราทิ้งไว้นะครับผม อ่าบริเวณ ห้าบาทห้าตังค์นะครับผมก็คือเส้นนี้นะครับ ปื๊ด ตอนนี้ก็เขาก็ลงมากระแทกแล้วนะครับผมก็ ดูเหมือนจะรับไม่อยู่นะครับผม คงต้องได้ขยับลงอาดูแท่งนี้อ่ะเขาลงมาถึงไหน โลสุดอยู่ที่ สี่จุดเก้าหก อืม เดี๋ยวลองขยับลงมาที่ สี่จุด เก้าหก แล้วกันนะครับผมอ่า อ่ะโอเคก็ใกล้เคียงนะครับผม นะ ตอนนี้ แนวรับบริเวณ สี่จุดเก้าหก เนี่ยเขาก็ยังคงรับได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามองไกลๆนะครับผม สี่จุดหกแปด นะครับผม GUNKUL นะเขาก็ อาจจะมีสิทธิ์ ลงมาชนได้นะครับผมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ฮะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาทำ oversold แล้วนะครับผมใน Time Frame Day นะครับ ก็พอทำ oversold เสร็จปุ๊บนะซูมเข้ามา เขาก็ มีเด้งขึ้นมาด้วยนะครับผมวันนี้ก็ปิดอยู่ที่ราคา ห้าบาทสิบ ตังค์นะครับผม เด้งเนี่ยในสภาวะตลาดที่เป็น sideway down เนี่ย ในในภาวะที่เขาเรียกว่าต้มกบนั่นเองนะครับผมตลาดก็จะมีการแบบ rebound ขึ้นมานะครับผมแต่สุดท้ายก็จะเจอตบลงมาอยู่ดีนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะวาดให้ดูนะจะได้เห็นภาพนะครับผม อ่าเนี่ยตลาดเนี่ย ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ มีการ rebound สุดท้ายก็ลงไปแต่ลงลึกกว่าเดิมโอ้ สุดละเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพื้นที่วาดนิดหน่อย ตลาดก็จะขึ้นมาสุดท้ายเขาจะลงลึกกว่าเดิมแล้วก็จะมีการ rebound ขึ้นมา แต่ high ก็จะต่ำลงนะครับแล้วเขาก็จะย่อลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ย เนี่ย นะครับผม เพราะฉะนั้น การที่GUNKULนะครับผม ทำ oversold นะครับผมเขาก็อาจจะมีการเบรกขึ้นไป ผมก็ยังคงมองว่า โอ้โหลูกศรนี้ไม่สวยเอาซะเลย เดี๋ยวขอวาดลูกศรที่สวยหน่อย อ่ะ นะครับผมผมก็มองว่าเขาน่าจะมาชนแค่บริเวณห้าบาทสามสิบตังค์นะครับผม แล้วก็ จะย่อลงมาเหมือนเดิม นะ อืมสำหรับ GUNKULนะครับผม คลื่น C จะจบตรงไหนอ่ะเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาดูกันนะครับ คลื่น C คลื่น C เอ่อ อันนี้ก็อาจจะเป็น หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น สอง นะครับผมอันนี้ผมให้เป็นสาม เด้งขึ้นมาตรงนี้ก็ให้เป็น สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับผม ผมก็เลยมองว่า สี่บาทเก้าสิบหกอ่ะดูตรงเมาส์ผมนะ อุ้ยอาจจะเจอนะครับผมนะ อาจจะเห็นนะครับ อาจจะเห็นนะ เนี่ย โอ้โหวาดไม่สวยเอาเธอเลยนะครับผม เนี่ย นะครับผม อ่า เนี่ยดูตรงลูกศรผมนะ เพื่อที่จะมาจบคลื่นห้านะครับผม นะครับผม สี่บาทเก้าสิบหกตังค์นะ แนวรับต่อไปนะครับผม แล้วเขาก็อาจจะจบ คลื่น สี่ นะครับ GUNKUL แต่เขาจะใช้เวออกไปก่อน หรือเปล่า นะครับผม หรือว่าคลื่น สี่ ตรงนี้อาจจะขึ้นมาชนบริเวณ ห้าบาทสามสิบ ตังค์สักก่อน นะครับ หรือเขาจะย่อลงมาเลย นะ อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ผมก็ยังคงมองว่า คลื่น สี่ นะ น่าจะจบ อ่าไม่ใช่ สี่บาทเก้าสิบหก สิ สี่บาทหกสิบแปด ตังค์ อ่า อันนี้ซูมก็เข้ามา อ่า เนี่ย สี่บาทหกสิบแปด ตังค์เนี่ย ผมว่าต้องมาชนแน่ๆนะครับผม เพื่อที่จะจบคลื่น สี่ นะครับนะ สำหรับGUNKUL นะครับ แนวรับนี้นะครับผม ก็ แบ่งไม้ซื้อนะครับผมนะ เพราะว่า ผมมองว่าคงยังไม่จบง่ายๆนะครับผมกับการไซด์เวย์ดาวนะครับผมในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ อาจจะจนกว่าจะมีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะครับผม หรืออ่า สภาวะเงินเฟ้อเนี่ย จะกลับเข้ามาอ่าอยู่ในสภาวะปกตินะครับผม นะ ถึงตอนนั้นแล้วค่อยที่จะ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า ใกล้ ที่จะมีการกลับตัวหรือยังนะครับสำหรับตลาดบ้านเรานะครับ โอเค ก็ยังให้แนวรับอยู่นะครับผมบริเวณ สี่บาทหกสิบแปด ตังค์นะครับผมจาก ห้าบาทห้า ตังค์ตอนนี้เราย่อลงมา สี่บาทเก้าสิบหก ตังค์นะครับผมสำหรับGUNKULนะ ก็ สามารถแบ่งไม้เก็บก็ได้นะครับผมบริเวณนี้นะครับผมนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ นะเพราะว่า เพราะว่าต่อให้เขาเด้งนะครับผม ต่อให้เขาเด้งยังไง ผมก็มองว่า เอ่อ น่าจะไปชนบริเวณ ห้าบาทสามสิบ ตังค์เนี่ย แล้วก็จะมีการย่อลงมาเหมือนเดิมนะครับ นะ สำหรับGUNKULนะครับผม ก็ให้แนวต้านไว้ที่ห้าบาทสามสิบตังค์นะครับผมนะ อืม วันนี้เขาขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยห้าบาทยี่สิบตังค์นะครับผม ถ้าแบบใครแบบเก็บเนาะวันวันอ่าเมื่อวานนะครับผมเก็บที่สี่บาทเก้าสิบหกตังค์นะตอนนี้เขาเด้งขึ้นมาห้าบาทยี่สิบตังค์เนี่ย บางคนเขาก็ take profit แล้วนะครับผมสำหรับคนที่เขาเล่นสั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอ่าถ้าเราแบบอ่าพอที่จะมองภาพเห็นนะครับผมว่าเฮ้ย GUNKUL เนี่ย เขาทำ oversold แล้วนะ เออ เขาทำ oversold แล้ว แล้วเซตเนี่ย ทำ oversold หรือยังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปดูเซต นะ อันนี้เป็นไอเดียนะครับผมมาแชร์เพื่อนๆเซตเนี่ยเห็นไหมเซตก็ทำ oversold เหมือนกันนะครับผม นะ ในในวันเมื่อวานนะครับผมในเมื่อวานวันเมื่อวานนี้วันอังคารนะ เพราะฉะนั้น มันก็มีความเป็นไปได้นะครับผมที่ ในเมื่อเขาทำ oversold แล้วเขาก็อาจจะมีเด้งเด้งไปไหนครับผมผมมองว่าห้าบาทสามสิบตังค์นะแต่เขาก็ยังไม่ถึงนะครับผม อ่าขึ้นมาได้แค่อ่า ห้าบาทยี่สิบตังค์นะครับผมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันก็สามารถที่จะ take profit ได้แล้วสำหรับคนที่เล่นสั้นๆนะครับผม อ่านะครับ โอเคครับสรุปครับสรุป อ่าแนวรับนะครับผมอยู่ที่ สี่จุดเก้าหก นะครับผมแบ่งไม้ซื้อได้นะครับ แล้วก็ สี่บาทหกสิบแปด ตังค์นะครับผม ก็คือไม่ต้องไปหวังอะไรไกลนะครับผม ถ้าเก็บบริเวณ สี่บาทหกสิบแปด ตังค์นะครับผม อ่าก็อาจจะเด้งขึ้นมาบริเวณนี้ ห้าบาทยี่สิบ ตังค์นะครับผม ก็ take profit ไปก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับตลาดมันเป็นตลาด sideway down นะครับผมเนี่ย เพราะเวลาเขาเด้งเนี่ย เขาจะไม่ทำ high ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะย่อลงลึกเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะมีเด้งนะครับผม อย่างนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ อืม นะครับผม สำหรับตลาดช่วงนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ GUNKUL นะสี่บาทหกสิบแปดตังค์นะครับดูตรงเมาส์ผมนะครับก็เป็นแนวรับได้นะครับ อืม ส่วนบางคนว่าโอ้โหแล้วจะเทคยังไงนะครับแล้วแล้วเราจะ take profit ยังไงทุนผมอยู่เนี่ยอยู่แถวบริเวณ อ่า ห้าบาทแปดสิบห้าตังค์เนี่ยถัวก็กระสุนก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ยโธ คือจะให้GUNKULเด้งขึ้นมาห้าบาทแปดสิบห้าตังค์ในเร็ววันนี้ก็ยากมากนะครับผม เอ่อ จังหวะที่เขาเด้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะเด้งขึ้นมาบริเวณห้าบาทยี่สิบตังค์เนาะ อ่า เราก็อาจจะ อืม ตัดขาดทุนสักอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอากระสุนนี้กลับมานะครับผมมาแล้วมาเก็บบริเวณสี่บาทหกสิบแปดตังค์นะครับผมถัวเฉลี่ยราคาลงมานะครับผมแล้วก็หาจังหวะแก้เกมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม ถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บแหละอืม มันก็เจ็บแหละ แต่มันก็เป็นไอเดียนะครับผมในการแก้เกมอีกอีกอีกวิธีหนึ่งหรือถ้าใครแบบใจเด็ดเดี่ยวมากๆนะครับผมเด้งขึ้นมาเนี่ยห้าบาทยี่สิบตังค์เนี่ย นะ ก็ อาจจะห้าบาทยี่สิบตังค์ห้าบาทสามสิบตังค์ ถ้าเขาเด้งขึ้นมาก็อาจจะตัดขาดทุนนะครับผม เอาเงินสดเนี่ย มา มาไว้หน้าตักซะก่อนนะครับผม เตรียมกระสุนใหม่ตั้งหลักดีๆใหม่นะครับผมรอสัญญาณซื้อดีๆนะครับผม ทั้ง ภาพรวมนะครับผมทั้งเศรษฐกิจนะครับผม หาจังหวะใหม่ๆเรียนรู้จากการผิดพลาดที่ผ่าน คราวที่แล้วที่ผ่านมานะครับผม การขาดทุนนะครับผม ของเรามันก็จะได้ไม่สูญเปล่านะครับผม แล้วพอเราเรียนรู้แล้วเราหาจุดบอดของเราคราวที่แล้วที่เราพลาดนะครับผมคราวหน้าเราก็จะได้ไม่พลาดนะครับผมนะ อืม เราก็ดูอ๋อเนี่ยดูตรงเมาส์อ๋อนี่มันขึ้นห้าอ๋อมันลงมาทำขึ้น A อ๋อมันขึ้นไปทำขึ้น B ขึ้น B แล้วยังไงต่อเขาก็ต้องลงมาทำขึ้น C ใช่ไหม อ่า เราก็จะได้ไม่ไปจั่วตรงคลื่น C เออเราก็จะได้ไม่ต้องไปจั่วตรงคลื่น B เนี่ยคลื่นคลื่นที่เมาส์ผมอยู่เนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องไปจั่วตรงนี้เราก็โอ้ โอ้ยต้องระวังแล้วนะเออเขาอาจจะจบคลื่น B แล้วนะเดี๋ยวเรามารอซื้อข้างล่างดีกว่าเพราะยังไงซะเขาก็ลงมาทำคลื่น C อยู่ดีนะครับผม อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราพอพอที่จะสันนิษฐานได้ เราก็จะ จะได้ไม่เข้าพวดนะครับผมภาษานักฟุตบอลเขาเรียกว่าจะได้ไม่เข้าพวดนะครับนะอืม เข้าพวดเนี่ยเจ็บตัวอย่างเดียวไม่ว่าฮะโดนใบเหลืองใบแดงอีกนะ <laughs> โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคุณใน part นี้นะครับผม อ่า สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่ที่อ่าช่องนี้นะครับผมอาจจะทำกำไรได้บ้างนะครับผมรับบริเวณสี่บาท เก้าสิบหกตังค์นะครับขึ้นมาขายบริเวณห้าบาทยี่สิบตังค์นะอาจจะมี คนที่ทำได้นะครับผมคนที่มีเวลาเฝ้าจอจริงๆนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่ยังดอยอยู่ก็เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ ช่วยกันนะครับผม แชร์ไอเดียกันนะครับผมมาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็แก้เกมไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับGUNKULนะ โอเคนะครับผมสิ่งที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเป็นความคิดส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมผมไม่ได้แนะนำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีความคิดเห็นที่ลึกซึ้งกว่านี้มีดีเทลเยอะกว่านี้นะครับผมก็สามารถที่จะมาแชร์ความคิดเห็นใต้คลิปได้ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับผมเราจะเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมแล้วก็ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วิงบอลนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับผมมาพูดคุยแล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คงต้อง จบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดี ครับ